สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ มาดูบรรยากาศหลังจากสตรีมไลฟ์สดกลุ่มปิดเมื่อคืนครับ มาดูบรรยากาศกลางเว็นบัดนี้ แตกต่างกันหลายครับ นี่ วันสองวันเดี๋ยวจะได้ให้ทีมงานตัดหญ้าครับ นะครับ ตรงนี้ท่วมตลอดเลย มันต่ำครับ มันยุบ หลังจากเมื่อคืน สตรีมไลฟ์สดครับ เสร็จสิ้นไปด้วยดี กลางคืนกับกลางเว็นต่างกันหลายครับ กลางวันจะเงียบนิดนึง เพราะลูกหลานก็พักผ่อน เนี่ยครับ พักผ่อน จะได้เอารูปลงอีก <laughs> ผู้ว่าณรงค์ สาธุ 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 มันลงอีกจักหน่อยพอดีเลยครับเนี่ย นี่ครับ แตกต่างกันหลาย กลางคืนกับกลางเว็น เป็นไงลุง เป็นไง
ต้องใส่ตัว
ทาสีดิ
กันสาดตัวนั้นน่ะ ตัวติดฝ้าน่ะ เพื่อที่ให้น้ำมันไหลลงไป น้ำมันไหลลง
เอา
ลงฝ้า
ต้องสั่งอยู่บ่
สั่ง
เนาะ อันนี้เหลือทาสีแล้วบ่
ทาเสร็จแล้ว
ทาสีแล้ว เดี๋ยวจะเอาลูปลงอีกให้มันติดพื้นไหม เดี๋ยว สั่นบ่ได้ ลมมันแรง ฮะ
มันมีงานทาสีเพิ่ม ได้สามทั้ง
มันผู้เดียวดิ
กระลุง
ใส่ลุง พี่น้อง จะเห็นตัวลงตัวนี้บ่
แม่น อันเอาไอ้ตัวที่มันน่ะ น้ำมันบ่สาดไปแล้ว มันบ่ให้ไหลลงข้าง
ให้มันไหลมานี่ ก็ต้องปิ้นสิ
ให้มาดิ
สั่งเพิ่มหมดดิ นี่ครับ ทาสีแล้ว
มันก็ขึ้นออก น้ำมันสาดมันบ่ไหลลง
นี่ล่ะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วนี่ เหลือแต่ใส่ประตู เก็บรายละเอียดคุณแล้ว คนแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ หลายแท้ปลาค่อ เอาผู้ใดคือเปิดน้ำไว้ ฮะ เปิดอีหยัง เด้ หน้าต่างมีแต่ข้างหลัง
ฮะ
หน้าต่างมีข้างหลังที่เดียว ที่ใส่ตัวนี้ว่าติ บานล็อกดาวน์
ใส่ก็ต้องซื้อ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง
เหลือแล้ว สาด ถ้าฝนลมมาก็สาดแล้ว
สาดมันเหลือลงนี่นะ
เนี่ยครับ ฟังได้ลุง แล้วแล้ว <laughs> ประตูด้วยบัดนี้ เหลือประตูติ อย่างเดียว นี่แหละ รายละเอียด ลงให้ติดพื้น เป็นตาตกแท้ เพชรลำเพลิน พี่น้อง เป็นตาตกแท้เนาะ โอ้ย อึ๊บ นี่อะ ติดตัวนี้ บรรยากาศพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่ง หลังจากเสร็จสิ้นงานเมื่อคืน สตรีมไลฟ์สดกลุ่มปิด ลงให้มันติด นะครับ พุ้น บ้านสามหลังพี่น้องเห็นบ่นะ ทุ่งนา ทุ่งนา โอ้ย ทุ่งนาแดนนี้ ลมวอยๆ พี่น้อง บรรยากาศดีครับ แดดอ่อนๆ มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาพี่น้อง เนี่ยครับ มื้อนี้พระรูปทุกองค์จำพรรษาได้บัดนี้ครับ 3 เดือน คืนนี้ครับ เนี่ยครับ อัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศ มีหยังหลายคลิปนี้พี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อคืนครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ มาเบิ่งรายละเอียด เดี๋ยวจะเอาหลูบลงให้มันติดกับพื้นครับ เนี่ย บ่ให้มันสูง เพราะลมมันจั่งบ่พัดแฮง มันจั่งบ่ต้านลมครับ นี่ครับพี่น้อง เอาฝากไว้ในคลิปนี้ครับ เป็นกำลังใจครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ ผ่านช่องวิทูรเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนำเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนำครับ ใกล้ 10,000 ซับสไครบ์แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว